คลิปนี้จะมาเสริมเรื่องของภพ หรือนิยาม จะยกมาหกนิยามนะคะ คือปิตามาตา ปุตตะ กดุมภะ มรณะ ลาภะ ที่เลือกหกนิยามนี้มาคุย เพราะว่าเรามักจะมองข้ามและหลายคนทายไม่เป็น อย่างนิยามปิตามาตาเราก็มองว่า เขาค่อนข้างจะคล้ายกัน ก็จะมาสอนให้ตีความนิยามเหล่านี้เพื่อประโยชน์ในการพยากรณ์นะคะ เราอาจจะมองว่าปิตาหมายถึงพ่อ มาตาหมายถึงแม่ ที่จริงก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเข้าใจสองนิยามนี้ให้มากกว่านี้ ถ้าเราจะแปลปิตากับมาตาว่าหมายถึงพ่อและแม่ ก็ให้เราเอาความหมายของพ่อแม่มาตั้งเอาไว้ก่อน แล้วแปลเพิ่มเข้าไปว่าหมายถึงผู้ใหญ่ พ่อแม่ต้องเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือด้วยใช่ไหมคะ เราก็ตีความง่ายๆแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วเราสามารถที่จะตีความต่อไปได้อีกว่า พ่อก็คือประมุขของบ้าน ใหญ่ที่สุดในบ้าน เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว เป็นผู้ปกครองของบ้านของสถานที่นั้นๆ แต่ว่าความหมายของผู้ปกครองไม่ใช่ผู้ปกครองที่พาลูกไปโรงเรียนอะไรแบบนั้นนะคะ คำว่าปกครองในความหมายของปิตาก็คือระบบด้านการปกครองเลย เช่น ถ้าเป็นนักการเมืองก็ต้องเป็นนักการเมืองใหญ่ ถึงจะเป็นระดับปิตา แล้วก็ต้องอยู่ในสายการปกครองด้วย เป็นผู้ปกครองนั่นนี่ ผู้ปกครองในส่วนนั้นส่วนนี้อะไรแบบนี้ อันนี้คือปิตา หรือเราจะแปลว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้ เพราะว่าคนที่อยู่ในระดับนี้เขาจะต้องใหญ่ เหล่านี้เนี่ยเราอาจจะไม่เห็น ใครเขียนไว้ในตำรานะคะ เราจะต้องเข้าใจได้เอง สำหรับมาตาก็คล้ายกัน ถ้า เราแปลมาตาว่าแม่ ซึ่งก็คือผู้ใหญ่ที่น่านับถือเหมือนปิตา แต่ว่ามาตาจะต่างจากปิตานิดนึงตรงที่เราจะใช้กฎของธรรมชาติเข้ามาร่วมด้วย กฎของธรรมชาติก็คือเรื่องของความรัก ลูกมักจะรักแม่มากกว่าพ่อ นี่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนิยามของมาตาจึงมีความนุ่มนวล มีความใกล้ชิดสนิทสนมมากกว่าปิตา ปิตาเขาจะกระด้างกว่า แต่ก็ใหญ่กว่า แข็งแรงกว่า ส่วนมาตานุ่มนวล ลักษณะอย่างนี้ก็จะทำให้เราทายปิตากับมาตาได้ง่ายขึ้น เราจะแยกเขาได้ง่ายขึ้น หลายนิยามในเลขเจ็ดตัว หลายคนเรียนมานาน เรียนมามาก แต่ก็ยังทายไม่เป็น อย่างทาสีทาสาก็เหมือนกัน เราทายกันเป็นไหมคะ ส่วนใหญ่เราจะถูกสอนในเบื้องต้น แล้วก็ให้ไปตีความกันเอาเอง สุดท้ายก็แยกความแตกต่างไม่เป็น ใช้ไม่เป็น วันนี้เราก็มาบอกกันนะคะ มาตา จะละเอียดกว่าปิตา ทำอะไรมาตาก็จะมีความละเอียดลึกซึ้ง ดังนั้นเราจึงแปลตัวมาตานี้ว่าการจัดการการบริหาร ซึ่งปิตาจะมีในส่วนนี้แต่ว่าน้อยกว่ามาตา ถ้าจะทายเรื่องการบริหารจัดการอะไร เรื่องการวางแผนอะไร เราจะใช้มาตา ถ้าใช้ปิตาจะหมายถึงอำนาจ หมายถึงความกระด้าง ความกล้าแข็ง ซึ่งมันคนละอย่างกับมาตา เราต้องแยกให้ได้นะคะ ส่วนการแยกเป็นชายหญิงนั้นเวลาทายก็ไม่จำเป็นนะคะ เพศไม่เกี่ยวในความหมายนี้ ขอยกตัวอย่าง อย่างสมมุติว่าการจะใช้อำนาจอะไรสักอย่างหนึ่ง เราแยกได้ไหมคะว่าเราจะใช้ความหมายมาตาหรือปิตายังไง อย่างในกรณีที่เราจะใช้มาตา ก็จะต้องมีการวางแผนเป็นลำดับขั้นตอน จะทำยังไง เราจะให้เขามาเป็นพวกเราก่อนไหม เราจะคุยกับเขาก่อนไหม อย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้คือการใช้ในลักษณะของมาตา แต่ถ้าเป็นปิตา เราถ้าจะยึดอำนาจเรายึดเลย เราไม่คิดจะต้องมาหว่านล้อมอะไรทั้งสิ้น อยากยึดเรายึดเลย แล้วทุกครั้งที่มีเหตุการณ์อะไรสักอย่างส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ปิตากัน แต่ว่ากรณีการใช้มาตาก็จะไม่ใช้แบบนี้นะคะ เขาจะต้องมีการใช้กลยุทธ์นั้นกลยุทธ์นี้ก่อน แล้วค่อยจัดการ แต่ผลลัพธ์เนี่ยเหมือนกัน เพียงแต่มาตาเขาจะมีการวางแผน มีการคิด อย่างนั้นอย่างนี้ก่อน ก็พออธิบายให้ให้เข้าใจนะคะว่ามาตาจะเป็นแบบนี้ มาตาเขาจะเป็นตัวที่จะต้องวางแผนก่อน อีกตัวที่จะอธิบายก็คือนิยามปุตตะ ปุตตะเราแปลว่าเด็ก เด็กๆเล็กๆใหม่ๆ แล้วก็อื่นๆที่เราเคยรู้กัน แต่ว่าความหมายหนึ่งของปุตตะที่จะมาบอกในวันนี้ ไม่รู้ว่าพวกเรารู้ไหมว่าปุตตะความหมายอย่างหนึ่งของเขาคือการสะสม ปุตตะคือการสะสม เป็นความหมาย คำอธิบายก็คือเรารู้ว่าปุตตะคือเด็ก ใช่ไหมคะ มันเด็กมันเล็ก แต่ว่าเด็กๆอ่ะ ต่อไปเขา เขาเดินไปข้างหน้าหรือเขาถอยหลังคะ ชีวิตเขาขึ้นไปข้างหน้าหรือถอยหลัง ชีวิตเขาขึ้นไปข้างหน้า จากเด็กๆก็จะเป็นหนุ่มสาวใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนแก่ เขาจะโตขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือที่มาของความหมายว่าการสะสม คือมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราตีความหมายเป็น เราก็จะมองเห็นความหมายที่มากขึ้น แล้วก็เอาไปใช้ในการพยากรณ์ได้ อีกสามนิยามนะคะ มรณะ เริ่มที่มรณะก่อนนะคะ มรณะ ตัวนี้เรารู้ คือเห็นแล้วส่วนใหญ่มักจะตกใจ เราจะเข้าใจว่ามันหมายถึงความเสียหาย การพลัดพราก การจากอะไรเหล่านี้ แต่ว่ามรณะมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือการเอาออกไป หรือว่าสิ่งที่ออกไป ให้จำความหมายนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่างถ้าสมมุติว่าเราเห็นมรณะ ปัตตนิ มาตา เราอ่านว่าอะไรกันบ้างคะ ถ้าปกติเลย ความหมายหนึ่งที่อ่านได้ก็คือ เจ้าชะตาจะได้รับความร่วมมือ หรือว่าร่วมกับผู้อื่น คือปัตตนิ ในการบริหารจัดการธุรกิจหรือกิจกรรมอะไรก็ตามที่เขาทำ ก็คือมาตา ทีนี้เราสามารถที่จะอ่านเพิ่มได้ว่า ในการทำกิจกรรมต่างๆของเขานั้น อาจจะต้องมีการลงทุนหรือมีการจ่ายออกไปด้วย เมื่อกี้เราบอกว่าเป็นมรณะ ปัตตนิ มาตา เราอ่านแล้วว่าเจ้าชะตาจะได้รับความร่วมมือหรือต้องร่วมมือกับผู้อื่น คือปัตตนิในการบริหารจัดการธุรกิจหรือกิจกรรมอะไรก็ตามที่เขาจะทำ เราอ่านแบบนี้ แล้วเราเสริมเข้าไปว่าไอ้กิจกรรมต่างๆที่เขาจะทำนั้นน่ะ อาจจะต้องมีการลงทุน อาจจะต้องมีการจ่ายด้วยนะ ประโยคท้ายที่เราพูดถึงเนี่ย ก็บอกถึงว่าเจ้าชะตาจะต้องจ่ายในการลงทุนในกิจกรรมนั้น เราเอามาจากไหนคะ เราเอาประโยคสุดท้ายนี้มาจากไหน ก็มาจากความหมายของมรณะที่หมายถึงการเอาออกไป การจ่ายออกไป ซึ่งจริงๆแล้วมันคือความหมายของมรณะที่เรารู้ว่ามรณะมันก็คือการจาก แต่เราต้องใช้เขาเป็นจริงๆ การจากมันไม่ได้เฉพาะจากไปแบบที่รู้ๆกันว่าจากไปไกล การตายแบบนั้น แต่สามารถที่จะเอามาประยุกต์หรือว่าปรับเป็นคำพยากรณ์แบบนี้ที่เราอ่านแบบนี้ก็ได้ ให้จำไปใช้กันนะคะ เชื่อว่าไม่ คงจะไม่มีใครบอกความหมายเหล่านี้ ซึ่งเรารู้เราจะอ่านได้มากกว่าคนอื่นนะคะ เราจะไม่จมอยู่กับความหมายเดิมๆ เราต้องใช้ความหมายของมรณะให้มันหลากหลาย อย่างหนึ่งก็คือมรณะที่บอกก็คือการเอาออกไป หรือว่าสิ่งที่ออกไปก็ได้ พอพูดถึงมรณะ เขาจะตรงข้ามกับกระดุมพระในความหมายเมื่อกี้ ถ้ามรณะเราบอกว่าคือการเอาออกไป สิ่งที่ออกไป กระดุมพระเขาจะหมายถึงการเอาเข้ามา การรับเข้ามา นั่นก็ทำให้ความหมายของกระดุมพระไม่ได้อยู่แค่เรื่องของเงิน เรื่องของรายได้นะคะ แต่กระดุมพระก็คืออะไรก็ตามที่เราเอาเข้ามา ที่เราได้รับมา เวลาเราเจอเนื้อหาเจอเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับการได้มา การรับเข้ามา เราก็ต้องอ่านที่กระดุมพระด้วย ต่อเนื่องกัน กระดุมพระเขาจะโยงมาถึงลาภะ เพราะอะไร เพราะความหมายของลาภะหมายถึงการเอาเข้ามาเช่นกัน กระดุมพระลาภะก็คือการเอาเข้ามา การได้เข้ามาเช่นกัน แต่ว่าจุดต่างของกระดุมพระกับลาภะจะอยู่ที่กระดุมพระเราจะต้องทำ เราทำอะไรก็ตามแล้วเราได้เงิน เช่นเราทำงานเรามีเงินเดือน อันเนี้ยเป็นกระดุมพระ คือรายได้ที่เราได้เข้ามา ซึ่งเราไม่ได้ให้ความหมายตรงนี้ว่าเป็นลาภะ สิ่งที่เราทำ ทำแล้วเราได้เงินเดือน เราทำงานเราได้เงินเดือน มันเป็นกระดุมพระ ส่วนลาภะเราไม่ต้องทำอะไร เราก็ได้มา ลาภะถึงมีคำเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลาภไงคะ เมื่อมันเป็นลาภ มันก็คือความหมายของคำว่าโลภด้วย คำว่าโลภ ถ้ามีนักการเมืองสักคนได้เป็นรัฐมนตรีหรือได้ตำแหน่งอะไรใหญ่โตก็ตาม แต่ว่าโกง ขี้โกง กอบโกยผลประโยชน์เข้าตัว การกอบโกยของเขาเนี่ยเราถือว่าเป็นลาภะนะคะ ซึ่งหลายคนไม่รู้ถึงความหมายนี้ เพราะฉะนั้นลาภะความหมาย ถ้าเราพูดถึงการกอบโกย ก็คือลาภะ ก็คือลาภะนะคะ ก็อาจจะมีกระดุมพระอยู่ส่วนหนึ่งก็ได้ ถ้าในส่วนนั้นน่ะมันเป็นรายได้ของเขาจริงๆ ก็อาจจะมีความหมายของกระดุมพระอยู่ในลาภะนั้นส่วนหนึ่ง ทั้งหมดก็เป็นคำอธิบายสำหรับ หก นิยามในวันนี้นะคะ ถึงบอกเสมอว่าใครรู้ความหมายของนิยาม ความหมายของฐานที่สี่มาก ก็จะได้เปรียบในการพยากรณ์ ถ้าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์บ้าง ก็จะยินดีมากนะคะ อยากให้ทุกคนเรียนรู้เลขเจ็ดตัว ใครที่มองว่าเลขเจ็ดตัวคืออะไรที่ง่าย ก็ขอให้เข้าใจใหม่นะคะ เอาจริงๆ ยิ่งเรียนยิ่งยาก ยิ่งเรียนก็ยิ่งมีอะไรเยอะ อยู่ที่ว่าเราจะเรียนไปถึงระดับไหนแค่นั้น ขอให้นักพยากรณ์ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ และการพยากรณ์ ทายยังไงก็ขอให้ทายถูกนะคะ แล้วพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ